ตอนที่ 99
ทักษะที่สองปรสิต
ทักษะวิญญาณที่หนึ่งพันสอนสลาตัน ไม่พูดไม่คุยเลย กรรมการพวกเรายอมแพ้
เป็นการประลองที่น่าตื่นเต้นชวนประหลาดใจซะจริงๆ ขอประกาศว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เป็นฝ่ายชนะ
ดีมากสมควร
ตอนอยู่ในค่ายกลหนามหญ้าเงินครามเมล็ดพันธุ์ของหญ้าเงินครามก็ได้อยู่ในกายของนางตั้งนานแล้ว
มิน่านายน้อยถึงไม่ใช่ทักษะปรสิตตั้งแต่แรกยอดเยี่ยม สนามนี้หัวหน้ากับจูจูชิงทวงเกียรติคืนมาได้
ตอนที่มู่ไปโจมตีอีกฝ่ายตอนสุดท้ายนั่นนับว่าออมมือแล้ว
ถ้าเขาพุ่งเป้าลงมือบริเวณหน้าอก เกรงว่าอีกฝ่ายก็คงจะเสียชีวิต
สื่อไหลเคอร์ชนะทีมที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองอีกแล้ว
ไม่ง่ายเลยจริงๆ เพราะคู่ต่อสู้เป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในซิงหลัว
สื่อไลเคอร์ก็แค่ใช้ประโยชน์ที่คู่ต่อสู้ประมาทฝีมือถึงเอาชนะได้สนามต่อไปเจอกับสำนักวิญญาณยุทธคงเป็นพวกเรา
ถังซาน
ฮะ
นึกไม่ถึงพวกเจ้าจะแข็งแกร่งได้ขนาดนี้
พวกเจ้าก็เหมือนกันพอมองออกอยู่ว่าพวกเจ้าเองก็มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว
ก่อนหน้านี้ก็อยากจะลองปะมือกับพวกเจ้าในการประลองนี้แต่ดูท่าจะไม่มีโอกาสแล้วพรุ่งนี้ ดูการประลองของเรากับโรงเรียนสำนักให้ดี ต่อให้เราแพ้ แต่จะทำให้พวกเขาแสดงฝีมือให้มากที่สุด
โรงเรียนสำนักจะแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ
แก้แค้นให้พวกเราด้วย
อี้เทียนเหิง อย่าหาว่าข้าดูถูกเลย หากไม่ลองแล้วจะรู้ได้ยังไง หากตอนนี้เจ้าเสียความมั่นใจแปลว่าเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าอีกแล้ว
เฮ้ย
คอยดูกันแล้วกัน
วันนี้พวกเจ้าทำได้ดีมาก ข้าละภูมิใจในตัวพวกเจ้าเหลือเกิน
พอครับเมื่อคู่หมอสนามแจ้งมาว่า เขาตรวจอาการของเสี่ยวเอ้ากับหงจิ้นแล้ว บอกว่าด้านจิตใจบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย รับการบำบัดและพักผ่อนสักคืนก็เป็นปกติ
เฮ้ยงั้นก็ดี
การประลองสนามนี้ถือว่าไม่ง่าย2 วันนี้พวกเจ้าไม่มีการประลอง คืนนี้ก็พักผ่อนกันให้เต็มที่ล่ะ
ใครนะ
ข้าเอง
ลูกพี่ใต้ ทำไมไม่พักฟื้นฟูพลังล่ะมาทำอะไร
ขอคุยด้วยหน่อย
เข้ามาสิ
เสี่ยวซาน วันนี้ขอบคุณเจ้ามาก
ถ้าจะขอบคุณก็ควรขอบคุณทุกคนที่ชนะการประลองในวันนี้เป็นเพราะทุกคนทุ่มสุดกำลัง และระหว่างพวกเราพี่น้องทำไมต้องขอบคุณด้วยล่ะ
คราวนี้เจ้าคงรู้แล้ว
นอกจากศึกในราชวงศ์ข้านึกไม่ออกจริงๆว่าจะมีการแข่งขันของตระกูลไหนที่ต่อสู้ดุเดือดขนาดนี้ถึงขั้นพี่น้องฆ่ากันเอง แล้วองค์ชายคิดว่ายังไงล่ะ
เจ้าเดาถูกจริงๆด้วย ใช่แล้ว ข้าคือองค์ชายสายแม่จักรวรรดิซิงหลัวใต้เหวยซื่อที่แพ้เราในวันนี้ เป็นพี่ใหญ่
แล้วเจ้ากับพี่ใหญ่จะไปต้องแตกหักจริงๆเหรอ
ดูจูชิงพูดเกินจริงไปนิด หากว่าครั้งนี้ข้าแพ้ ข้าอาจไม่ตายก็ได้ อาจแค่ถูกทำลายพลัง ถูกเนรเทศไปชายแดนห่างไกล ถูกขังทั้งชีวิต
แล้วมันต่างกับตายตรงไหน การแข่งแย่งในราชวงศ์ทำไมโหดร้ายขนาดนี้
เสี่ยวซาน ดูเมืองวิญญาณยุทธที่ยิ่งใหญ่นี่สิ ที่เจ้าเห็นอยู่ตอนนี้ ฝั่งเมืองวิญญาณยุทธคือจักรวรรดิเทียนโต อีกฝั่ง ก็คือจักรวรรดิซิงหลัว แต่เจ้าคงไม่ ทำไมมีสำนักวิญญาณยุทธกั้นอยู่ โลกใบนี้ คงจะเป็นของเรานานแล้ว
ฮะ
ด้วยจักรวรรดิและทหาร จักรวรรดิซิงหลัวของเรา เหนือกว่ากำลังจักรวรรดิเทียนโตมากเหตุผลที่สำคัญที่สุด ก็เพราะราชวงศ์ของเรามีวิธีการแข่งขันแบบพิเศษ แม้ว่าวิธีนี้จะดูโหดร้าย แต่จักรพรรดิทุกสมัยที่เติบโตผ่านวิธีการนี้ล้วนแต่เป็นเลิศ จักรวรรดิเทียนโตจึงไม่อาจเทียบกับเราได้
ถูกต้อง
ข้อได้เปรียบเดียวของเทียนโต คือมีสามตระกูลยอดฝีมือ แม้ตระกูลราชามังกรสายฟ้าและตระกูลเฮ่าเทียนจะไม่เคยเข้าชิงการปกครองมาก่อน แต่หอแก้วเจ็ดสมบัติ สนับสนุนจักรวรรดิเทียนโตมาตลอด
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
จนกระทั่งหลายปีมานี้ จักรวรรดิเทียนโตได้พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่วนภายในจักรวรรดิสิงหลัวของเราก็เกิดปัญหาบางอย่าง เปรียบเทียบความแข็งแกร่งของสองจักรวรรดิใหญ่ก็ถือว่าเป็นไปอย่างสมดุล
นี่เป็นสิ่งที่สำนักวิญญาณยุทธอยากเห็นที่สุดเหรอ
ถึงเจ้าไม่เข้าใจการปกครองแต่มีไหวพริบดี ถูกต้องถ้าจักรวรรดิสิงหลัวชนะจักรวรรดิเทียนโต และเมื่อสองจักรวรรดิใหญ่รวมกันเป็นจักรวรรดิที่แข็งแกร่ง นั่นก็จะไม่มีสำนักวิญญาณยุทธอีก แต่ทว่าไม่ว่าจักรพรรดิของสำนักไหนจะปล่อยให้กลุ่มที่แข็งแกร่งเช่นนี้ดำรงอยู่ สำนักวิญญาณยุทธจึงคอยควบคุมความสมดุลอย่างลับๆ
ที่แท้แล้วยังมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเช่นนี้อยู่ด้วย ถึงสำนักวิญญาณยุทธจะยิ่งใหญ่แต่ยังมีอำนาจไม่พอจะควบคุมอาณาจักรได้ ดังนั้นจึงทำได้เพียงถ่วงดุลสองจักรวรรดิใหญ่ไว้อย่างลับๆฮะ
เสี่ยวซาน ตอนนี้จะอยู่ในอันตราย เจ้ารู้ไหม ยังไงสำนักไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆแน่ ถึงเจ้าสำนักนิ่งจะคอยดูแลเจ้าก็ตาม แต่คงดูแลเจ้าตลอดไปไม่ได้
เจ้าหมายความว่ายังไง
หลังจบการประลองนี้ข้ากับจูจิ้งจะกลับไปจักรวรรดิซิงหลัว เจ้ากับเสียวอู ไปกับเราเถอะ ตอนนี้ ข้ามีคุณสมบัติพอที่จะชิงตำแหน่งจักรพรรดิซิงหลัวกับพี่ใหญ่แล้ว ราชสำนักแข็งแกร่งกว่าจักรวรรดิเทียนโตมาก สำนักวิญญาณยุทธไม่กล้ามายุ่งแน่
ลูกพี่ใต้ข้าซาบซึ้งน้ำใจแต่ว่าเรื่องนี้ข้าอยากฟังความเห็นของอาจารย์ก่อน ต้องทิ้งการฝึกฝนวิญญาจารย์แล้วไปซิงหลัวข้าเกรงว่า
อยู่ในอาณาเขตข้าจะต้องการสถานที่ฝึกแบบไหน พี่อาจจะเตรียมให้เจ้าเอง เราพี่น้องร่วมมือกันอนาคตข้าขึ้นเป็นจักรพรรดิ จะให้เจ้าบัญชาการสามทัพเป็นกุนซือใหญ่
จักรวรรดิซิงหลัว
เสียจิงเหยเองก็ช่วยเจ้ามาตลอด
จักรวรรดิเทียนโต
แต่ราชสำนักเทียนโตจะกระจายอำนาจมากเกินไป หากข้าขึ้นเป็นจักรพรรดิ เรื่องของซิงหลัวเป็นข้าคนเดียวที่ตัดสินใจ
ลูกพี่ใต้ ข้าเข้าใจความหมายของเจ้า อนาคตถ้าข้าต้องเลือกพึ่งพาฝ่ายใดแล้วก็ เจ้าต้องเป็นคนแรกที่ข้าเลือกแน่นอน และวันใดหากเจ้าเดือดร้อนต้องการข้า ขอเพียงเอ่ยปาก ไม่ว่าลำบากแค่ไหนถังซานต้องไป
ดี จับมือสาบาน
ได้เวลาแล้ว การประลองฝีมือวิญญาจารย์ทั่วราชอาณาจักรสนามสุดท้ายของปีนี้จะจัดขึ้นที่สำนักวิญญาณยุทธละ
ถูกต้องเสียดายที่ไม่ยอมเปิดให้คนนอกเข้าดู
เห็นว่าการประลองในวันนี้เด็กวัยรุ่น3คนที่ได้รับตราอินทนินตำนานของสำนักวิญญาณยุทธจะลงด้วยนะ
<laughs> แผ่นดินไม่สิ้นคนมีฝีมือนึกถึงสมัยที่เรารวมตัวกันเข้าร่วมประลองตอนหนุ่มๆนะ ตอนนั้นก็สุดยอดไปเลยโง่ขอบคุณขอบคุณ
ไม่รู้ว่าการประลองนี้จะได้ดาวรุ่งแบบไหนกันนะ ต่อไปคนพวกนี้คงเป็นผู้นำวิญญาจารย์ของอาณาจักรเทียนโตอย่างแน่นอนเลย
หืม ฮะ อะไร
อร่อย เข้าหวังจริงๆนะเนี่ย
คลายเครียดหน่อย
พักผ่อน
วันนี้ทั้งสองกลุ่มของทั้งสามทีมใหญ่ ตระกูลราชาเทียนโตและโรงเรียนสำนักวิญญาณยุทธใกล้เข้ารอบชิงแพ้ชนะ สองผู้ทรงพลังใครจะคุมดินแดน ขอเชิญทั้งสองทีมที่เตรียมพร้อมต่อสู้ลงสนามได้
โรงเรียนสำนักวิญญาณยุทธต้องชนะ
นั่นสามคนที่ได้รับตายทีนึงของสำนักวิญญาณยุทธลงสนามวันนี้ด้วย สนามเนี่ยสำนักวิญญาณยุทธชนะแน่เพราะประลองแค่สนามเดียวสามคนนี้ยังไม่ทันลงมือก็ชนะได้แล้ว
รู้ดีแล้วนะขอแค่มีเทพธิดาหัวเลี่ยนหน้าอยู่ไม่มีคำว่าแพ้แน่นอนอยู่แล้ว
ระวังสามคนนั้นไว้
ทั้งสามคนนั้นเต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจ พบได้น้อยมาก
มีเพียงผู้ที่ชนะมานับไม่ถ้วนโจมตีคู่ต่อสู้ครั้งแล้วครั้งเล่าถึงมีจิตใจแข็งแกร่งเป็นข้อได้เปรียบ
ฮะไหนโอ้ย
ช่างเป็นการประลองรอบตัดสินที่มีเสียงต้อนรับร้อนแรงที่สุดกว่าทุกครั้งต่อไปความตื่นเต้นเร้าใจที่รอคอยจะมาถึงแล้วเชิญผู้เข้าประลองเตรียมตัวได้ครับ สำนักวิญญาณยุทธมีจักรพรรดิวิญญาณระดับ50ขึ้นไป3คนพวกเขาคือสมาชิกที่มีพลังวิญญาณสูงสุดในการประลองชั้นยอดนี้จักรพรรดิวิญญาณทั้ง3ทุกคนเขาได้ยินชื่อเสียงกันมาแล้ว
ล้วนเป็นห้าวงแหวนวิญญาณที่ดีที่สุด
ทั้งสามคน สำนักวิญญาณยุทธยกย่องให้เป็นสามอัจฉริยะแห่งยุคทอง
ปลดปล่อยวิญญาณยุทธแล้ว ดูเหมือนว่าหูเลี่ยน่าจะสวยขึ้นนะเนี่ย
หูเลี่ยน่าเป็นน้องสาวของเสียเย่ สองคนแยกกันใช้สกุลของพ่อแม่ และแยกกันสืบทอดวิญญาณยุทธของพ่อแม่
ในเมื่อเป็นวิญญาณยุทธจิ้งจอกนางจะมีทักษะเสน่ห์อาคมเหมือนเสียวอู่ด้วยหรือเปล่า
ถูกต้อง นางมีทักษะวิญญาณเสน่ห์อาคมที่แข็งแกร่ง เมื่อเทียบกับเสน่ห์อาคมของเสียอู เสน่ห์อาคมของนางมีจุดที่แตกต่างกันไปอย่างมาก
ปรมาจารย์สายโจมตีทั้งสองคนก็ใกล้บรรลุระดับจักรพรรดิวิญญาณแล้ว สมาชิกสายช่วยเหลือคนสุดท้ายของโรงเรียนสำนักวิญญาณยุทธมีทักษะวิญญาณยุทธคทาทองอารามสายช่วยเหลือชั้นยอดเป็นคทาที่ยิ่งใหญ่รวดเร็วดุดัน รูปแบบค่ายกลโรงเรียนวิญญาณยุทธเรียบง่ายเสียเย่เป็นหัวหน้าทีมเพียงคนเดียวที่แสดงท่าทางมุ่งมั่นสู่ชัยชนะอย่างชัดเจน ต่อไปเรามาดูข้อมูลของโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตกันบ้างครับหัวหน้าทีมอี้เทียนเหิงสมาชิกตระกูลราชามังกรสายฟ้าหนึ่งในสามตระกูลของอาณาจักรเต้าหลัวระดับ 43 ในระดับเท่านี้ถือว่าไม่เลวเลยแต่ถ้าหากเทียบกับเสียเย่หัวหน้าทีมโรงเรียนสำนักวิญญาณยุทธผู้มีระดับ 52 ก็ยังถือว่าต่างชั้นกันอยู่บ้างตูกูเยี่ยนเป็นหลานสาวของราชทินานามพรหมยุทธ์อสรพิษหนึ่งเดียวในอาณาจักรชำนาญการใช้พิษซึ่งจะดูถูกไม่ได้ สือหมัวและสือโม่เป็นปรมาจารย์วิญญาณสายป้องกันทั้งคู่เทียบกับสมาชิกสายโจมตี4คนของโรงเรียนสำนักวิญญาณยุทธโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตมีหัวหน้าทีมคนเดียวเป็นสายโจมตีรูปแบบการโจมตีการประลองของตระกูลราชาเทียนโตจะประมาทไม่ได้พูดรวมๆแล้วระดับพลังวิญญาณตระกูลราชาเทียนโตจึงถือว่าน่าจะเทียบกันไม่ได้แน่ๆวางตำแหน่งได้อย่างสมบูรณ์ทีเดียวกระจายสมาชิกได้สมดุลกลยุทธ์คงเน้นการโจมตีป้องกันแบบยืดหยุ่นแต่ก็เหมือนการประลองของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ในสนามก่อนระดับชั้นไม่ใช่หลักสำคัญครับ โรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตจะโจมตีกลับได้หรือไม่
หลีปีตง นี่คือหัวข้อที่เจ้าคิดให้ข้าใช่ไหม